สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับมือดำปิกเลยสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง trnr ศูนย์หนึ่ง Channel วันนี้มาพูดถึงเรื่องมีดตัดยางมีดกรีดยางเนาะ คนกรีดยางอาจจะ พอจะเข้าใจคนไม่กรีดก็น่าจะไม่รู้นะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรก็คืออาชีพ ตอนนี้อาชีพน้องน้องเนตรก็กรีดยางนะรายได้หลัก อ่ากรีดยางกรีดยางพาราอาชีพที่ ตั้งแต่เล็กจนโต มาพูดเรื่องมีดกรีดยางเนาะ นี่จะพามาดูคนที่ว่ารับมีดเป็น คนที่ละเอียดมีดพลานด้วงมีดพลานด้วงอันนี้มีดผมนะ ผมจะตัดแมคโคร ซึ่ง อันนี้เขาเรียกพุงฝั่งนี้พุงฝั่งนี้เปิ้ลฝั่งนี้นอ เนี่ย คือรับมีดให้มีรูปมีทรงให้มีเปิ้ลมีนอมีพุงอย่างเงี้ยนี่นอเล็บชุบคมกิ๊บ ถ้าเกาะเล็บอย่างเงี้ยคมอันนี้ทรงแมคโครนะท่านผู้ชม ทรงแมคโครนี่ผมตัดอยู่ สมัยก่อนสมัยก่อนผมจะตัดมีด ลักษณะนี้มีดตีก็มีดตลาดก็สู้มีดตีไม่ได้เนาะ อันนี้คือทิ้งแล้วเนาะนี่คนขี้เกียจรับ ก็จะถูเอาแต่ประมาณเนี้ยรับเอาแต่คมนอก็ไม่มีรูปไม่มีทรง มีพุงเหมือนคนท้องในพุง นอก็ตรงนี้มี แต่ตรงนี้ไม่ก็คือรับพอได้ตัดตัดตัดไปอะยางมันก็ไม่ออกเนาะ เนี่ยอันนี้คนขี้เกียจนะนี่อย่างนี้นี่ นี่ดู นอไม่มีเล่มนี้เห็นไหม นี่เล่มเห็นไหมนี่นอนอนิดนึง อันนี้นอแล้วก็พุงเหมือนคนจะเกิดรั่วมันก็ไปค้ำหน้ายางหน้ายางก็ไม่สวยยางก็ไม่ออกเนาะนี่ทิ้งแล้วนะมีดพวกนี้ทิ้งแล้ว มีดน้องๆ น้องๆผมเองอะ แต่ว่าก็ทิ้งหมดแล้วนี่อย่างนี้นี่ดู นี่ไม่ต่ำจากสามสี่ปีนะตัดอยู่นะมีดเล่มเนี้ย แต่ก็เนี่ยดูความขี้เกียจนอก็ไม่มี นอมีดอยู่ไหนก็ไม่รู้นี่พุงก็แหว่งแหว่งเว้าเว้าเข้าไปตัดหน้ายางก็มั่วตัวหมดไม่สวยแต่มาดูมีดพลานด้วงนี่ดูคนขยัน คนละเอียด คนที่ มีความละเอียดในตัวนะพลานด้วงผมนี่แหละทีมงานเรา ทีมงานช่อง trnr ศูนย์หนึ่ง Channel ดูแกรับมีดแกสองเล่มนะไม่ใช่เล่มเดียวดู คือมีด ทิ้งแล้วมีดเนี่ยทิ้งแล้วทิ้งแล้วหมายความว่าสองปีสามปีแล้วแกไม่ตัดแล้ว แต่มีดแกไม่เสียทรงเลยนะดูดูดูท่านผู้ชม นอมีดอะไรยังตัดได้สบายเลย ซึ่งผมก็ แกให้ผมเอามาตัด ยางแก่ยางที่ว่า จะโค่นแล้วอะยางที่ไอ้นั่นเนาะว่ามันยังตัดได้ดีอะตัดยางอ่อนก็ได้มีดสวยดูคนละเอียดนะ พูดถึงคนกรีดยางในทุกอาชีพทุกอาชีพ คนที่มีความละเอียดความรอบคอบความมีวินัยอ่ะดูมีดเขาแวววับสะอาดสะอ้าน อันนี้ผมรับแล้ว คือรับ พร้อมจะเอาไปตัดแล้วเนาะคมกริบ ดูพุงพุงไม่มี ถ้าเป็นคนก็หุ่นดีเพรียวอ่ะถ้าหุ่นก็นางแบบอ่ะเอาดิ <laughs> หุ่นเลิศเลอสแมนแตน คือถ้าเป็นสาวๆก็ว้าว my god beautiful perfect เนี่ยนี่คือมีดลักษณะมีดที่กรีดยางนะ คนรับมีดก็ต้องดูด้วย นี่ดูลักษณะที่คนขี้เกียจกับคนในนี่ดูดูดู มันน่าตัดไหมอ่ะคนตัดยางไม่เป็นก็ดูออกว่าเอ้ย ส่งการเกาะหน้ายางการตัดการความย้อยความนอมีดผิดกันเลยนะกับมีดอย่างเงี้ย เนี่ย นี่คือมีดพรานด้วงผม ที่เอามาถ่ายให้ดูคือผมยอมรับในความละเอียดของของของพรานด้วง ความเรียบร้อยความ เอาใจใส่ในมีดกรีดยางของแกขนาดมีดนะเนี่ยคือคนมันก็ยังไงก็ได้อะกรีดมันก็ได้น้ำยาง แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มีดก็คือบอกลักษณะของคนได้ว่าคนละเอียดรอบคอบคน สกปรกโสโครกโสมมคนมักง่ายนะ เนี่ยมีดพรานด้วง ดูผิดกันไหมดูการแต่งการแวววับเงาวับคมกริบมีดตีนะ ไม่ใช่มีดตลาดเนี่ยแต่นี่มีดผม ซึ่งผมก็ตัดมาสี่ปีนี้แล้วแหละ แต่ผมใช้แมคโครนี่เขาเรียกทรงแมคโคร ตรงนี้มันจะมีอันนี้ออกมามันจะผิดกันนะท่านผู้ชมนะดูนะ อันนี้นี่นี่ อันนี้จะเต็มใบแต่อันนี้จะมาแหว่งตรงนี้แมคโคร แต่ก็มีดตีเหมือนกันเล่ม สามร้อยห้าสิบ ก็ราคาใกล้เคียงกันหมดแหละสามร้อยกว่าแต่นี่เป็นมีดทรงธรรมดาทรงโบราณ แต่คนแต่งมีดอะสวยนอมีดก็ลักษณะคล้ายกับผมนะ ก็แกแต่งนอมีดก็คล้ายกันดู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 ลักษณะ ก็เนี่ย มีแค่นี้แหละครับมาอธิบายวิถีชีวิตชาวสวนยางเนาะกว่าจะได้ น้ำยางแต่ละหยด เราต้องรับมีดเดินกรีดเก็บกู้ โอ้สารพัดสารเพแต่ถ้าโลยี่สิบก็ไม่ไหวนะ บางอุ้ยบางคนว่าง่ายอ่ะ ง่าย แต่ไม่ใช่นะอดหลับอดนอนท่านผู้ชมอาชีพชาวสวนที่ส่งลูกเรียนจบปริญญาปริญญา มีทุกสิ่งทุกอย่างก็เพราะ สวนยางนี่แหละอย่าลืมบุญคุณสวนยาง แต่ก็ให้ เออราคาดีกว่านี้หน่อยสมัยก่อนก็อย่าพูดมาไม่รู้สมัยไหนเนี่ยแต่กิโลละสองร้อยขี้ยางโลแปดสิบปัจจุบันเนี้ย ขี้ยางโลยี่สิบ ยางแผ่นโลสี่สิบมันก็ไม่ไหว
ใช่ไหมพี่ตึ้ม บอกท่านผู้ชมหน่อย พ่อผมเป็นคนกรีดยางครับ หาทางซื้อหัวอาหารให้พี่ตึ้มครับ
เติม
น้อง น้อง
น้องจุบเร็ว
จุ๊บเดียว
<laughs> เขาแสบตาเขา เนี่ยหาตังซื้ออาหารให้แมวครับไม่อะไรมากมายหรอกผมแต่มาให้ให้มาบอกว่า แค่มาบอกว่ามีดกรีดยางอ่ะเนี่ยคน คนรับมีดเป็นเนี่ยเดี๋ยวดู แต่ละประเทศมีดอาจจะไม่เหมือนกันนะแต่ละโซน แต่ลักษณะนี้คือถูกหลัก ยางออกหน้ายางสวยนี่อย่างนี้ แต่อย่างเงี้ยเอาไปทิ้ง คนขี้เกียจคนมาง่ายเอาโอเคครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
ลาท่านผู้ชมหน่อย สวัสดีครับ ครับเร็ว
ครับดังๆเริ่ม
น้อง น้อง ครับผม
เขาแสบตาเขานะ เดี๋ยวปิดแฟลชก่อน
น้อง
เอา
บ๊ายบาย
เออเขาแสบตาเขาท่านผู้ชมบ๊ายบายสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยครับอาชีพชาวสวนยางครับสวัสดีครับ แต่อีกอาชีพก็คือหาอยู่หากินเนาะถ่ายไปเรื่อยคอนเซปต์น้องเนตรสวัสดีครับ มาทักทายกันนานแล้วไม่มีคลิปไม่รู้จะเอาคลิปอะไรแต่นี่ก็ถือว่ามีประโยชน์ในสาระนะ เนี่ยเปิดแฟลชแล้วเข้าไปแล้วเนี่ยดูมีดลักษณะมีดกรีดยางใครที่มีสวนยางก็ดูมีดลูกน้องด้วยนะ ลูกน้องก็หมายความว่าคนงานนั่นแหละทีมงานคนงานถ้ามีดลักษณะเนี้ย บอกเลยว่า เขามีความละเอียดมีความรับผิดชอบไม่มักง่ายแต่ถ้ามีดลักษณะเนี้ย ไม่ผ่านแล้วครับสวนยางท่าน โอเคครับสวัสดีครับมีดปลานด้วงมีดปลานด้วงสองเล่มนี้ นี่มีดผม ไปกรีดยางกันท่านผู้ชมพูดจบก็ผมไปทำงานแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย กว่าจะได้แต่ละบาทเออ เหงื่ออกวาง <laughs> ก็อีเลยกี่วะ เหนื่อยแก่ตาย บ๊ายบายพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผม วิถีชีวิตน้องเนตรครับสวัสดีครับ